ให้คะแนนน้ำแร่ในเซเว่นที่เราหาซื้อได้เริ่มเลยของเซเว่นอันนี้
ก็จืดๆอะเกลี้ยงๆดี
ผมให้6
เขาให้8
ให้8เลยเหรออ่ะอันนี้เพอร์ล่าโอ้อันนี้ผมกินบ่อย
อ๋อน้ำประจำ
ผมชอบอันนี้ผมขอให้ไว้ที่9แล้วกันเผื่อมันมีอะไรดีกว่านี้นะครับ
เขาให้10
ให้10เลยเหรอ
ก็กินประจำ
ต่อไปออร่า
เขารู้สึกว่าอันเนี้ยจะมีความเปื่อนขึ้นมานิดนึง
มันมีความเฉพาะตัวแต่ผมก็ยังชอบเพอร์ล่ามากกว่าอยู่ดี
เขาให้เซเว่นใหม่ได้ไหมเซเว่นเขาขอให้สัก7ออร่าเนี่ยเขาให้8
อันนี้ผมก็ชอบนะผมให้8ต่อไปมองเฟอร์อันนี้จะแพงกว่าคนอื่น
เขาให้8
อันนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกินน้ำเปล่า
ก็น้ำเปล่า
มันก็น้ำเปล่าแต่ผมชอบมันกินง่ายดีอ่ะผมให้ 8.5 แล้วกัน
ตอนนี้เพอร์ล่านำอยู่สำหรับที่รัก
ยังนำอยู่ใช่
มิเนเร่
อ่ะ อันนี้ก็กินไม่บ่อยมัน feel แบบกินง่ายๆอ่ะเพราะว่าเขาชอบออร่ามากกว่า
เขาชอบมิเนเร่มากกว่า 8.5
อันนี้ให้ 7.5 แล้วกันอันนี้ของ City เห็นขายในโฮมโปรตอนนี้มาขายในเซเว่นแล้วเขาการันตีว่าเป็นน้ำแร่ที่รสชาติดี
ใช่ใช่ใช่ มื้อเย็นไม่ต้องกินละ
อิ่มน้ำ ผมให้ 10ผมว่าแซงเพอร์ล่าแล้ววะมันรสชาติดีจริง
ให้10เลยเหรอ สำหรับเขายังเพอร์ล่านำอยู่
อร่อยจริงครับดีจริงดีจริง
อันนี้เขาให้9พอ
อีกอันนึงอันนี้ไม่ใช่น้ำแร่
อันนี้แร่ตรงไหน
น้ำเปล่าตาสิงห์นะมีคนบอกว่ามันรสชาติเหมือนน้ำแร่
ไม่อยากกิน
ทำไมอะน้ำสิงผิดอะไร
แต่แบบว่า
น้ำสิงผิดอะไรมันอาจจะปรุงรสแล้วก็ได้ ดูทำหน้าดู
อ่ะเขาให้เท่าเซเว่น
ผมให้น้อยกว่าเซเว่น ไม่รู้เซเว่นผมจำไม่ได้แล้วผมให้อะไรแต่ผมให้น้อยกว่าเซเว่นผมให้6ผมไม่ชอบความแบบขมปลายของมันอะ
ความก่อย
ความกร่อยๆยังรู้สึกติดลิ้นอยู่เลยอ่ะอันนี้เป็นน้ำที่บ้านเราจากเครื่องกรองน้ำที่บ้านเรานะครับผม
น้ำประปา
น้ำประปาแล้วเอามากรองนะครับ รสชาติเป็นไงที่รักให้เท่าไหร่ <laughs>
เค็ม
ปลามันก็รสชาติประมาณนี้แหละ
อยากกินดิ
ไม่กิน
แย่อะ